การนอกใจพังทลายกว่าที่คุณคิด การที่คุณมีชู้มีความสัมพันธ์กับคนอื่น เท่ากับคุณไม่ให้เกียรติ คุณไม่เห็นคุณค่าของคนที่คุณรัก การนอกใจรับรองได้ว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นฉับพลันทันที แต่มันได้ผ่านกระบวนการทางความคิดของคุณมาแล้ว มีการไตร่ตรองไว้แล้ว ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าถูกจับได้ คุณพร้อมจะเสี่ยง เสี่ยงไปแล้วคุณได้อะไร สูญเสียอะไร ได้ใครเสียใครไปบ้าง คุณคิดได้ แต่อาจคิดไม่ถึงหลายๆอย่าง มันอาจจะทำลายคนหลายคนมากกว่าที่คุณจะคิดเอาไว้ รวมถึงตัวคุณเองด้วย ผลกระทบของมันอาจทำลายทุกอย่างย่อยยับ อย่างที่คุณเองก็นึกไม่ถึง คุณจะไม่สามารถแก้ตัวกับใครๆได้ว่า คุณแค่เผลอไป คุณแค่ผิดพลาด ในเมื่อความจริงมันมาจากความตั้งใจของ